สวัสดีครับ พบกับอังฟองจาก Autoinfo Online นะครับ วันนี้เราจะพามาดูรถตู้ MPV ที่หรูที่สุดนะครับ และเป็น MPV ไฟฟ้าด้วย นั่นก็คือ Zeekr 009 นะครับ
นี่ก็คือ Zeekr 009
นี่คือ Zeekr 009 นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นรถ MPV ไฟฟ้า ไซส์ไม่เล็กนะ แล้วบอกว่าไซส์ใหญ่เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่ามันท้าชนกับเจ้าตลาดไม่ว่าจะเป็น เอ่อ Toyota Alphard นะครับ หรือแม้กระทั่งถ้าเป็นฝั่ง บี วาย ดี คือ บี วาย ดี Denza นะครับ เราก็นี่ดูภายนอกก่อน มาดูภายนอกก่อนนะครับ เห็นว่าภายนอกโอ่โถงใหญ่โตนะครับ แล้วก็ดูหรูหรามากนะครับ ดูกระจังหน้า เห็นไหมฮะ กระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับ ยาวมากถึงนี่เลยนะครับแล้วก็มีการออกแบบที่เป็นเส้นตรงนะครับ ออกแบบแบบเป็นเหมือนวิหารนั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้คือเส้นของ แอล อี ดี นะครับ เส้นที่เป็น Daylight นะครับ ส่วนไฟหน้าอยู่ตรงนี้นะ อันนี้คือไฟหน้านะครับ แล้วข้างหน้าก็มีเซ็นเซอร์ต่างๆ อันนี้ดูดูมี หก จุดด้านหน้านะครับ ด้านข้างจะเห็นว่ามีนี่เลย มีกล้องนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นกล้องนะ นี่ก็เป็นกล้องนะครับ ส่องมาด้านนี้นะครับ แล้วดูครับ ใหญ่โต โอ อาร์ นะครับ เสา A นะครับเสา A เป็นแบบ สอง ชั้น มีการออกแบบให้เป็น สอง ชั้นนะครับ ส่วนนี้เอาไปเป็นส่วนรับรับแรงนะครับ เป็นเรื่องของความปลอดภัย และส่วนนี้คือส่วนหลัก คือเสา A ตัวหลักนะครับ แล้วอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องที่ดีคือ ทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่เนี่ยมันดีมากขึ้น เพราะว่า มันโปร่งนะครับ เขาออกแบบให้ตรงนี้เป็นกระจก เราสามารถมองทะลุได้ ในรถบางคัน ในรถที่เป็นรถตู้ MPV หรือรถบางบางประเภทเนี่ย สังเกตได้ว่าตรงนี้มันจะเป็นจุดอับสายตา แต่คันนี้แก้ปัญหาได้นะครับ ดูที่ล้อครับ นี่อันนี้ หูให้ยาง Pilot Sport อี วี ด้วย ไม่ธรรมดานะครับ อันนี้คือล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็ให้ยางเป็น Michelin Pilot Sport อี วี ด้วย แสดงว่าสมรรถนะมันต้องดี มันต้องเร็ว มันต้องแรง การออกแบบนะครับ มี ทูโทนนะครับ มีสีเงินกับสีดำออกแบบนี้ คิดดูตอนวิ่งมันน่าจะสวยมากเลยนะ นี่คือมือจับเปิดประตูนะครับ คือใหญ่โตมากนะ ดูที แล้วมันหรูหรามากเลยนะครับ เปิดได้ไหม เขาไม่ให้เปิดนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งเราไปดูอีกคันหนึ่งถอยมาด้านข้างครับ กระจกนะครับ กระจกด้านข้างของประตูเนี่ยขนาดใหญ่มาก ทำให้เรานั่งแล้วรู้สึกว่าโปร่งสบายนะครับ นี่การออกแบบนี่อันนี้ก็ล้อ ล้อการออกแบบจากกระจังหน้านะเห็นไหมเป็นเส้นลงมานะครับ ดูหรูหรา เยี่ยมเลย อันนี้ก็เป็นช่องชาร์จนะ ช่องชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ เราเรามาดูด้านท้ายกันต่อครับ ด้านท้ายนี่คือด้านท้ายของ Zeekr ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะ สังเกตได้ว่ามันจะมีความใหญ่โต โอ อาร์ หรูหรามากนะครับ นี่กระจกขนาดใหญ่ดูครับ ไฟ แอล อี ดี นะครับ ดูเนี่ยไฟเบรก ยาวจะโหลดฝั่งนี้เลยนะครับ ตรงนี้มีมากกว่า สี่ร้อยสอง ดวงนะครับ แล้วก็โลโก้ Zeekr เนี่ยเป็นแบบสามมิติด้วย สวยงามมาก สวยงามมาก ตรงนี้มีกล้อง หนึ่ง ตัว นี้มีกล้องอีกหนึ่งตัว เซ็นเซอร์ตรงนี้มี หก จุดนะครับ เมื่อรวมกันทั้งคันแล้วต้องบอกว่ารถคันนี้มีเซ็นเซอร์กับกล้องเยอะมากนะครับ อันนี้คือระบบความปลอดภัยที่บอกว่า มันจะดูแลเราตลอดการเดินทางนะครับ นอกเหนือจากระบบเซ็นเซอร์และกล้องแล้วเนี่ย รถคันนี้มีโครงสร้างความแข็งแรงที่ดีมากนะครับ จากด้านหน้าที่ผมบอกว่ามีเสา A เนาะที่มีการทนแรงกระแทกยุบตัวได้ด้วยนะครับ ด้านหลังเหมือนกันนะครับ ด้านหลังชิ้นท้ายนะครับ ชิ้นด้านล่างตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียมขึ้นรูปแบบแผ่นเดียวนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นการเสริมความแรงด้านท้าย เมื่อเกิดการชนท้าย อันนี้จะรักษาห้องโดยสารให้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาพรวมด้านในเนี่ย ด้านในมีแอร์แบ็กทั้งหมด เจ็ด จุดนะครับ เจ็ด ใบนะครับ แล้วตรงนี้ด้านข้างตรงนี้มันจะเป็นม่าน เป็นม่านแอร์แบ็กขนาดใหญ่ขนาด เจ็ดสิบ ลิตร ต้องบอกว่ามันใหญ่โตมาก เขาบอกว่าเป็นขนาดไซส์พิเศษด้วยม่านเนี้ย ต้องบอกว่าอยู่บนรถคันนี้ปลอดภัยแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามันจะหรูหราขนาดไหน ไปดูกันครับ มาเรามาดูด้านในกันดีกว่าครับ อึ๊บ อ่า จะบอกว่า มัน มัน มันหรูมากเลย มันโอ่อ่ามากเลย ขอปิดประตูก่อน นี่ ประตูด้านข้างนะครับ ประตูเนี้ยครับ มันมีทั้งปุ่มกดนะครับ แล้วก็มีแบบเป็น mechanic ด้วยนะ นี่เป็น เป็นตัวเลื่อนนะครับ แล้วก็ไหนๆดูประตูแล้วมาดูตรงนี้กันก่อนเลยดีกว่า ตรงนี้มีจอนะครับ มีจอที่เราสามารถ touch ได้เห็นไหมอันนี้คือ memory เบาะนะ เรา memory เบาะของเราในฝั่งนี้ได้ครับ ครับ เราจะปรับแอร์ได้นะครับ โอ้ นี่ปรับแรงลมได้ นี่เป็น auto อยู่ นี่ปรับได้นะครับ อุณหภูมิได้หมดเลยนะครับ โอเค แล้วตรงนี้ก็มีการปรับเปิดกระจกนะครับ แล้วไม่ได้เปิดได้ข้างนี้ข้างเดียวนะ ข้างนู้นก็ทำได้นะ อันนี้บังคับของฝั่งนู้นก็ได้นะครับ อันนี้ อันนี้ปรับด้านบนครับ ปรับหลังคาซันรูฟนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นแบบสองตอนนี้ตอนหลังนะ นี่ของตอนหลังนะครับ แจ๋วจริงๆเลยอะ auto โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ มีอะไรเนี่ย ดูซิ อันนี้ เป็นม่านนะครับ ดึงลงมานะครับ แล้วล็อก มันล็อกได้นะครับ นี่ล็อกได้นะครับ นี่ล็อกเข้าไปอย่างนี้ นี่เลย แจ๋วมากนะครับ ม่านคันนี้ดึงลง แบบเป็นแบบดึงลงนะครับแล้วนี่เก็บเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาดูที่เบาะกันบ้างดีกว่า เบาะตรงนี้ทำอะไรได้บ้าง ต้องบอกว่าตรงนี้ทำได้เยอะเลยนะครับ นี่ปรับระดับ นะครับ เอน นี่ยกขาได้ นี่ยกขาได้ หรือยกขาได้นะครับ อืม อันนี้ปรับ เอนหลังได้ นี่ ดีมากนะครับ ปรับได้หลายอย่างเลยนะครับ มีเบาะนวดด้วย อันนี้เป็นปุ่มนวดนะครับ มีมีปุ่มนวดนะครับ มีปรับยกหูนอนปุ่มเดียวครับ อ้ยนอนได้เลย ทีเดียวจบเลย นี่สุดยอดมากนะครับ สุดยอดมาก อ้าว กลับไป กลับไป กดทีเดียวนะครับ กลับไปเลย กลับมานั่งแล้ว เนี่ย โห มันสบายมาก มันหรูมากอ่ะ มันง่ายมากเลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมี นี่เป็นช่องแอร์นะครับ นี่ช่องแอร์ แล้วก็มีไฟนะครับ มีไฟอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ไฟตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ ครบเลย นี่มีที่แขวนของด้วยอ่ะ แจ๋วอ่ะ แจ๋วเลย แจ๋วเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีจอนะครับ เปิดจอได้ พับจอได้นะครับ ปุ่มเดียวเป็นทัชนะครับ โห แจ๋วเลยอ่ะ นี่ นี่มีกล้องครับ นี่ ไว้ประชุมทางไกลได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ซื้อรถไป ผมว่าก็น่าจะเป็น ผู้บริหารนะครับ ก็อันเนี้ย ใช้ได้เลย นี่มีกล้องนะครับ เราสามารถใช้ซูมประชุมได้เลยจากจอนี้นะครับ นี้เปิดไฟ นี่ครบเลย ตรงนี้มีไมค์ มีลำโพงนะครับ ไมค์อยู่นี่ ไมค์อยู่นี่ ไมค์อยู่นี่นะครับ ตรงนี้ก็มีไมค์นะครับ นี่จะบอกว่านั่งสบายมาก แล้วก็มาดูตรงนี้ นี่ ปึ๊บ เลื่อนได้นะครับ เลื่อนปิดเปิดได้ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีฝั่งนี้ครับ มันมีโต๊ะด้วย นั่งทำงานได้ อย่างนี้ได้เลยนะครับ อย่างนี้ก็ได้วางไปได้เลยนะครับ นั่งทำงานได้นะครับ มันสบายมาก สุดยอด ตรงนี้มีที่วางแก้วหนึ่งช่องนะครับ เก็บลงไป เก็บลงไป แล้วก็จะบอกว่า เขาบุหนังนุ่มมากนะครับ หนังภายในเป็นหนังนัปป้าแบบนิ่มนะครับ เป็น soft nappa เขาบอกเป็น soft nappa นะครับ แบบนิ่มแจ๋วมากเลย เขาบุนุ่มหมดเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วตรงนี้มีที่เก็บของด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ มีช่องชาร์จเป็น Type C นะครับ เป็น Type C ด้วยนะครับ ช่องชาร์จตรงนี้ก็เก็บของได้ เก็บ อะไรได้บ้างอ่ะ มือถือได้ไหม ลองดูฮะ อ้าว แจ๋วเลยนะครับ แล้วก็ช่องชาร์จตรงนี้เป็น Type C ทั้งคู่นะ จะบอกว่าอันนี้ชาร์จโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับ อันนี้หนึ่งร้อยวัตต์ ช่องหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ แล้วส่วนส่วนฝั่งนี้เป็นหกสิบวัตต์ อ่า ไม่ธรรมดาครับ เปิดปิดได้เลย โอ้ นี่ตู้เย็น อันนี้เป็นตู้เย็นนะครับ เย็น เย็นเลย บอกเลยนี่เย็นนะครับ โอ้แจ๋วอะ เก็บเข้าไป ปึ๊บ อ่า เวลาเปิดก็คือจิ้มนี่ครับ เด้งปุ๊บ นี่ เปิดตู้เย็นได้เลย เอาน้ำเอาอะไรแช่ได้นะครับ จะบอกว่า มัน มันหรูหรา มันโอ่โถงมากนะครับ นั่งสบายมาก แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่าข้างหลังเป็นยังไงบ้างแถวสามนะ โอเคปะ จะบอกว่าการขึ้นแถวหลังของรถตู้แบบนี้ ถ้าเกิดเป็นเบาะแบบนี้ ส่วนใหญ่เป็นเบาะ captain seat เป็นเบาะแบบหรูแบบนี้ การเข้าข้างหลังมันยากใช่ปะแต่อันนี้ง่ายครับ Zeekr ศูนย์ ศูนย์ เก้า ทำให้ง่ายขึ้น ปุ่มเดียว มันจะเลื่อนเบาะแถวสองเนี่ยไปจนสุดเลยนะครับ สุดจริงๆนะ คือตรงนี้ถ้าวางของก็วางไม่ได้อะมันบี้ไปเลย แล้วเราขึ้น ขึ้นไปเลยครับปุ๊บ ไง สบายไหมครับ วันนี้สบายมาก สุดยอดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ อันนี้เป็น manual นะ ต้องบอกว่าแถวสามเนี่ยเป็นการพับแบบ manual นะครับ เขาไม่สามารถที่จะเอ่อพับแบบไฟฟ้าได้ อึ๊บ เก็บไปก่อน ประมาณนี้ สบายมากเลยครับ โอ้ นี้มีไฟ แอล อี ดี มีช่องแอร์ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะ นี่ ตรงนี้มีที่วางแก้วด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าแถวสามนะมีช่องชาร์จด้วยนะ เป็น Type C หมดทั้งคันเลยนะครับ สุดยอดมากนะครับ ส่วนม่านก็เหมือนกันครับ ม่านนะครับ อันนี้ ดึงจากข้างบนลงมานะครับ ดึงจากข้างบนลงมานะครับ นี้มีช่องวางแก้วน้ำสองฝั่งเลย มีช่องชาร์จสองฝั่งเลย เปิดปิดแอร์ได้ด้วย คือแถวสามเนี่ยเราสามารถเปิดปิดแอร์ด้วยตัวเองจากตรงนี้นะครับ ดีมากเลย แล้วปรับนี่ได้ โอ้โห เย็นสบายมากนะครับ แล้วจะบอกว่าแถวสามเนี่ยขึ้นมาแล้ว ถ้าเกิดไม่มีคนกดให้เรากดเองได้นะครับ มีปุ่มอยู่ตรงตรงตรงด้านหลังเบาะเลย มันปิดเองเลยครับ ปิดเองเลย โอ้ โอเค ผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะ ให้รูผมเหลือ นั่งแถวสามนะ แล้วก็ขาผมเหลือ เมื่อกี้ขาผมเหลือเท่านี้นะครับ ในกล้องอาจจะไม่เห็นเนาะ ขาเหลือเท่านี้เลยนะครับ ต้องบอกว่ามันมันกว้างเลย ตรงนี้มีลำโพงด้วย โหเยอะมาก ลำโพงเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่าเราเปิดประตูด้านหลังแล้วเราจะพับเบาะกันยังไงได้บ้าง เบาะนี้ทำยังไงได้บ้าง ไปดูกันครับ มาดูด้านหลังกันบ้างครับ เราเปิดประตูดูกันว่าข้างหลังเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นประตูแบบไฟฟ้านะครับ เออขึ้นไปเลย ถ้าเกิดไปจอดในที่ที่แบบว่าหลังคาเตี้ยก็ระวังหน่อยนะ เพราะมันสูงอยู่นะครับเนี่ยโอ้ตรงนี้วางของได้พอสมควรนะครับ แต่ตรงเนี้ยมันไม่สามารถที่จะยุบลงไปอีกชั้นได้นะ ตรงนี้เป็นที่เก็บของนะครับ เก็บไม่ว่าจะเป็นป้ายฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วตรงนี้บุนุ่มทั้งหมดนะครับ มีไฟให้ตรงนี้โหสว่างมาก ตรงนี้มี power outlet ให้นะ ตรงนี้มี power outlet ให้ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ โอ้ใช้ได้ นี่มีที่แขวนของด้วยนะครับ ส่วนเบาะแถวสามเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแมนนวลนะครับ มันไม่ได้เป็นไฟฟ้า คือดึงครับ นี่ครับ แล้วก็เวลาดึงมาก็อ้าวใช้ได้เลยปึ๊บอ่าปรับนอนได้ไหม เขาบอกได้ นี่ไงปึ๊บนี่ มันปรับนอนได้นะครับ แต่ถามว่านอนสบายไหม มันคงไม่ขนาดนั้น เพราะว่าตรงนี้มันมันไม่ได้เสมอกันนะเนาะ เออ แต่ก็ใช้ได้นะ ผมว่าใช้ได้นะครับ คือโอเคเลยนะครับ อันนี้มี Protect Jam ด้วยนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราปิดลงมาแล้ว มีอะไรขวาง อ่ะหยุดเลย นี่เด้งกลับไปเลยนะครับ แต่ว่าไม่มีปุ่มไอ้นี่นะ ปุ่มปิดล็อกนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองนั่งกันดีกว่าว่า Zeekr ศูนย์ ศูนย์ เก้า เนี่ยนั่งข้างในเป็นยังไงบ้าง มันสบายไหม มันหรูไหม มัน โอ อาร์ ขนาดไหน เดี๋ยวไปลองนั่งกันครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในรถแล้ว ซึ่งจะบอกว่าไฮไลท์ของรถคันนี้ก็คือภายในนะครับ คนที่ซื้อรถคันนี้ส่วนใหญ่อะก็คือจะนั่งเนาะ คนที่มีขับ คนที่ขับก็มีบ้างนะครับ วันนี้ ก็เลยมาลองนั่งภายในดูบ้างว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่ง ตอนนี้คือการทดสอบในสนามนี้คือการ ทดสอบ handling นะครับ ทดสอบสลาลอม ทดสอบช่วงล่างนะครับ เนี่ยมีการเลี้ยว เลี้ยวเร็วด้วยนะ คือไม่ได้แบบไม่ได้ค่อยๆนุ่มๆนะครับ รถมันก็มีอาการโคลงไม่มากนะครับ โคลงแหละ มัน มันเป็นเรื่องปกติของรถ MPV แต่ว่ามันไม่เยอะ มันไม่เยอะ มันไม่ได้โยนไปโยนมา ขับสบายอยู่ อันนี้ดูดูดู นี่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเนินสลับ เป็น ลูกหน้าสลับ เนี่ยดู อ่ะ อันนี้ความเร็วประมาณสักยี่สิบ ผมว่าโอเคนะ คือ มัน firm ระดับหนึ่ง มันไม่ได้นิ่มมาก ไม่ได้ย้วยมากนะครับ ผมว่ามันเป็นรถ MPV ที่นั่งสบาย แล้วด้วยความที่เป็นไฟฟ้า ต้องบอกว่าเงียบ มันเงียบเลย เราวิ่งบนถนนคอนกรีตเนี่ย จริงๆมัน ผมคิดว่ามันน่าจะ ดังกว่านี้ เอ้ย นี่เงียบอยู่นะครับ เงียบอยู่เลย ใช้ได้เลย เดี๋ยวผมไปทดลองขับบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เรามาทดสอบ ขับครับนะครับ อ่า จะบอกว่าพวงอันดับแรกเลยพวงมาลัยเบามากครับ พวงมาลัยนุ่ม เบาแบบเบาเลยอ่ะ ด้วยความที่เป็นโหมด comfort ด้วยหรือเปล่า ภาษาไทยก็คือสะดวกสบายนะ อ่า นะครับ มีโหมดสปอร์ตด้วย เดี๋ยวขอดูหน่อยสิ พวงมาลัยหนักขึ้นไหม อ่า หนักขึ้น นิดนึง นิดนึง นิดนึง
แปรผันตามความเร็ว
อ่า เขาบอกว่าแปรผันตามความเร็วนะครับ ก็จะบอกว่าเป็น เป็นรถใหญ่ที่ เขาเรียกว่ามี ทัศนวิสัยที่ดีนะครับ เพราะเสา เอ เนี่ยต้องบอกเลยว่ามัน มันไม่ทึบเนี่ย เราสามารถเห็นจุดบอด ได้เลยเนี่ย เราเวลาเราเลี้ยวโค้งเนี่ย จุดบอดจะอยู่ด้านนี้ ด้านซ้าย อย่างเงี้ย โค้งซ้าย จุดบอดอยู่ด้านนี้ หน้ารถเนี่ย มันแก้ไขเรื่องพวกนี้ได้เลยนะครับ เราเห็นง่ายขึ้น อ้าว ดูเห็นไหม นุ่มไหม มันนุ่มมากเลยนะครับ โอ้โห สุดยอด ด้วยความที่พวงมาลัยเบาใช่ไหมครับ ขับรถใหญ่ขนาดนี้มันเลี้ยวง่าย เลี้ยวง่าย นี่ดู เหมือนขับรถเล็กเลย ชิลมาก อ่า โอเค ต่อไปจะเป็นการทดสอบอัตราเร่งนะครับ ศูนย์ถึงร้อย เขาบอกตามสเปคคือ สี่จุดห้า วิ แต่อันเนี้ยอาจจะช้าหน่อย เพราะเราคนนั่งเต็มคันนะ พร้อมแล้วไปครับ อ่า ผมจุ่มไปเลย จุ่มไปเลย อ๋อ โอเค ใช้ได้ครับ
ยกครับพี่
อ่า ยกแล้วก็ อ่า โอเค แล้วเบรกเนี่ย เบรกนุ่มเท้า ใช้คำว่านุ่มเท้านะครับ คราวนี้ผมจะเป็นเจ้าของรถบ้างแล้วนะรอบเนี้ย
สปอร์ตได้เลย
อ่า พี่บอกเป็นสปอร์ตไปเลย พร้อมแล้วไปนะครับ อ่า ลองดูนะครับ เป็นสปอร์ตนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า อ๋อ มีอาการ understeer นิดหน่อยนะครับ พอเราไถเข้าไปเนี่ยก็ understeer นิดหน่อยเอ๊ะโอเค
ไม่เหมือนไม่เหมือนเป็นเป็นรถตู้
อ๋อมัน อ๋อ โอเคใช้ได้ โอ้อัตราเร่งดีครับ ปึ๊บ ทางแคบเบาหน่อย เบาหน่อย โอเค ผมว่าใช้ได้เลย เป็นช่วงล่าง เป็นโหมดสปอร์ตที่ไม่ได้รู้สึกว่าทรมานอ่ะ อ่า เป็นโหมดสปอร์ตที่ขับยังสบายอยู่ อ่าพร้อมแล้วก็ไปได้เลยใช่ไหมครับ ไปครับ อ่า อ่า ผมว่ามันเร็วขึ้นนิดนึงอ่ะยก ค่อยๆ slow ประมาณนี้ อ่า มันเป็นรถ MPV ที่ขับง่าย ในฐานะที่ผมขับรถมินิ MPV อยู่นะ ต้องบอกอย่างนี้ ผมมีมินิ MPV ใช้อยู่เป็นชีวิตประจำวันผมอยู่แล้ว ซึ่งอันเนี้ยความรู้สึกคือไม่รู้สึกว่าใหญ่เลยอะสำหรับคนขับนะครับ ขับง่ายนะครับ อ่า โอเค จอดกด P ก็เมื่อกี้เราไปทดลองขับ แล้วก็ทดลองนั่งมาแล้ว ต้องบอกว่ารถคันนี้เหมาะกับใครล่ะ มันต้องเหมาะกับคนที่ชอบนั่งรถนะ ใช้ชีวิตอยู่บนรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวได้หมดเลยนะครับ ภาพรวมเนี่ยมันคือรถที่นั่งสบายนะครับ มันก็ไม่ได้โคลงมากซะทีเดียว ก็เป็นรถสไตล์ MPV ที่นั่งสบาย ในโหมดสปอร์ตก็ไม่ได้แข็งจนเกินไป เป็นโหมดสปอร์ตที่นั่งสบายแล้วกันคิดดู แต่ว่าในความสบายนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ย้วยนะ ไม่ได้แบบว่าโคลงเคลงจนแบบนั่งแล้วเมาอะไรขนาดนั้นนะครับซึ่งแต่แต่ต้องบอกว่าวันนี้เราทดสอบในสนามเล็กๆที่ที่มันไม่ได้กว้างมากนะครับ ความเร็วไม่ได้สูงมากนะครับเขาจัดไว้ให้เราลอง feeling เฉยๆ มันก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอยากรู้ feeling เป็นยังไง อาจจะดูครั้งหน้านะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ารถคันนี้มันมันแรงนะ มันมากับ หกร้อยสาม แรงม้าใช่ไหมศูนย์ถึงร้อยใน สี่จุดห้า วิ มันไม่ธรรมดาเลยนะครับ ระยะเบรกก็ดีนะครับ แถมราคาต้องบอกเลย ราคา สามล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มันโอเคมากนะครับ มันโอเคมากกับความหรู ความ โอ อาร์ สมรรถนะนะครับ และความปลอดภัย ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เขาเน้นย้ำนะครับ ว่าความปลอดภัยเขาเนี่ยสูงมากจริงๆนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยละกันนะครับ แล้วก็คลิปหน้าจะไปทำอะไร จะไปดูรถอะไร อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ